สวัสดีครับ วันนี้ผมนายตุ๊หล่างจะพามาดูพันธุ์ข้าวเหนียวสีแดงที่พัฒนารุ่นแรกๆกับที่พัฒนารุ่นปัจจุบันนะครับ กับเหตุผลที่เราต้องทำการพัฒนากัน แล้วทำไมต้องพัฒนาข้าวเหนียวสีแดงทำไมผมไม่พัฒนาข้าวเจ้าสีแดงครับ เดี๋ยวมาดูกันครับผม นี่เป็นข้าวเหนียวสีแดงรุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกที่ทำการพัฒนามาสิบกว่าปีแล้วนะครับ สิบกว่าปีแล้วเป็นข้าวเหนียวสีถาวรแดง ข้าวสีถาวรแดงนี่ขนาดรวงนะครับ รวงใหญ่นะครับ รวงใหญ่เปลือกสีเหลืองน้ำตาลนะครับ พอแก่จัดถึงจะเป็นข้างในก็จะเป็นสีแดง เดิมทีข้าวเหนียวสีแดงพันธุ์ก่อนนี้จะเก็บเกี่ยวช้ามาก เก็บเกี่ยวประมาณวันที่ห้าธันวาหรือวันที่สิบธันวา ซึ่งเกี่ยวช้าแล้วก็นวดยากมากนะครับ ผมก็เลยเห็นปัญหาของข้าวเหนียวสีแดงพันธุ์เดิม ก็เลยต้องมาแก้ปัญหาใหม่นะครับ อีกพันธุ์หนึ่งอายุน้อยแต่ว่าติดเชื้อง่ายก็คือข้าวเหนียวแดงเมืองเลย ตัวนั้นอร่อยมากแต่ว่าดูแลยากในพื้นที่หลายๆแห่งก็เลยต้องมาอัปเกรดใหม่ พัฒนาขึ้นมาเป็นสีถาวรแดงคุณภาพดีขึ้นกว่าเดิมในการในการในความต้านทานโรครสชาติความเหนียวนุ่มความหอม แต่ปัญหาก็คือติดตามที่เห็นนี้ครับ <laughs> สูงมากมักล้มนะครับ ก็เลยคิดว่าทำยังไงดีนะ ข้าวจะได้เกี่ยวง่ายขึ้น แล้วก็ผลผลิตยังคงที่หรือสูงขึ้นกว่าเดิมนะครับ อย่างสีถาวรแดงนี่ผลผลิตอย่างน้อยก็หกร้อยกิโลต่อไร่ได้สบายๆครับ เดี๋ยวพาไปดูพันธุ์ที่พัฒนาขึ้นใหม่ตอนนี้นะครับ อัปเกรดใหม่ให้ต้นเตี้ยลงครับผมแตนแตนมาแล้วข้าวเหนียวสีแดงพันธุ์ใหม่นะครับข้าวเหนียวสีแดงพันธุ์ใหม่ตัวนี้ต้นเตี้ยเตี้ยลงกว่าเดิมเยอะมากนะครับความสูง <laughs> สูงระดับอะไร <laughs> ระดับเอวนะครับไม่แต่ว่าถ้าอย่างงามถ้าทำให้เขางามมากๆกว่านี้ก็จะสูงขึ้นมาระดับลิ้นปี่ได้นะครับ แต่ว่าก็ก็ยังคงถือว่าเป็นข้าวที่ต้นแข็งแรงแล้วก็ต้นไม่สูงมากนะครับ เดี๋ยวพาไปดูว่าลักษณะของเขารวงใหญ่เหมือนเดิมไหมนะครับ ทีนี้มาดูรวงนะครับ รวงขนาดรวงข้าว ก็ยังโอเคนะครับ อันนี้รวงหนึ่งสองรวงปึ๊บ อย่างกอนี้ อ่านี่เราก็ค่อยมาคาดหาเอาอีกทีหนึ่งว่า กอไหนที่ยังมีขนาดจำจำนวนเมล็ดขนาดเมล็ดใกล้เคียงกับตัวเดิมหรือใหญ่กว่าอันเดิมหรือว่า น้อยกว่าเดิมนิดนึงหรือว่าเท่าเดิมนะครับอันนี้รวงอันนี้กอเดียวอันนี้อันนี้รวงเดียวนะครับ รวงใหญ่มาก นี่ก็คือข้าวเหนียวสีแดง พันธุ์ใหม่ที่ปรับปรุงขึ้นมาให้ต้นเตี้ยลงกว่าเดิมนะครับ ยังมีอยู่หลายรูปแบบหลายลักษณะพันธุ์หลายเวอร์ชันให้ต้องคัดอีกอันนี้ล็อกแรกล็อกแรกปึ๊บ มา อันนี้ล็อกที่สอง ครับชุดนี้ยังถือว่าค่อนข้างมีความนิ่งมากอยู่นี่เป็น เอฟ สี่ หนึ่ง สองเดี๋ยวนะหนึ่ง สอง เอฟ สาม เอฟ สาม รุ่นที่สามรุ่นที่สี่นะครับ อันนี้ ล็อกนี้มีมีกอมีสองกอสามสี่กอที่แบบ ความสูงขึ้นขึ้นมาบ้างเล็กน้อย อันนี้ก็ ไม่เอาเดี๋ยวจะคัดทิ้งอีกทีหนึ่งนะครับเราจะเอาไว้เฉพาะกลุ่มที่สูงประมาณเมตรหนึ่งหรือว่าเก้าสิบเซนเมตรสิบห้าประมาณนี้นะครับหนึ่งร้อยสิบห้าเซนติเมตรหนึ่งร้อยยี่สิบเซน จะไม่เอา ชุดไหนที่เกินกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรจะไม่เอาไว้ทำพันธุ์นะครับเนื่องจากเป้าหมายของเราก็คือ ต้องการให้เขาต้นเตี้ยลง นะครับเป็นข้าวเหนียวสีแดงที่ต้นเตี้ยลง เนี่ยพามาดู กลุ่มนี้มีความ วุ่นวายมากที่สุดเลยเป็นข้าวเหนียวสีแดงลูกผสมชุด ที่คัดพันธุ์แล้ว ชุดนี้เขาสูงความสูงนะครับอย่างที่เห็นเลย มี อะไรอ่ะ เขาเรียกมีระดับความสูงที่แตกต่างกันชัดเจนผ่านมาอีกข้างๆกันปั๊บอ่าเพื่อนเขาสูงแค่เอวนะครับเพราะฉะนั้นชุดที่ อันเนี้ยชุดที่สูงมากผิดปกตินี้จะต้องเคลียร์ทิ้งทั้งแปลงไม่เอาไว้นะครับไม่คัดต่อละ เอ่อเพื่อแก้ไขความวุ่นวาย <laughs> ก็จะเหลือชุดนี้ครับชุดถัดมาก็จะเป็นชุดต้นเตี้ยเหมือนกันหมดทั้งหมดนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวมาดูว่าทำไมผมถึงต้องมาทำข้าวเหนียวแดงทำไมไม่ทำข้าวเจ้าสีแดงนะครับ ครับสาเหตุที่ผมหันมาพัฒนาข้าวเหนียวสีแดงนะครับแทนที่จะพัฒนาข้าวเจ้าสีแดงก่อนก็เพราะว่า ผมเห็นว่าข้าวเหนียวมันสามารถแปรรูปเป็น สินค้าได้มากกว่าการเป็นข้าวกินนะครับอย่างข้าวเจ้าสีแดงแล้วก็เอามาใช้เป็นข้าวสวยซะมากกว่านะครับหลักๆแต่ว่าข้าวเหนียวสีแดงนี่เรามาแปรรูปทำขนมได้นะครับนอกจากเป็นข้าวที่มานึ่งกินแล้วทำขนมข้าวเหนียวมูนทำขนม อีกหลายๆอย่างนะครับขนมต้มทำขนมเทียน ทำได้หลายขนมก็เลย ลองเลยตัดสินใจว่าเราทำพัฒนาข้าวเหนียวสีแดงก่อนดีกว่าเพราะว่า คนที่ปลูกคนที่ผลิตคนที่ นำไปขายต่อคนที่ซื้อไปก็สามารถแปรรูปทำผลิตภัณฑ์อย่างอื่นได้อีกหลากหลายก็จะเป็นประโยชน์ที่กว้างกว่าในช่วงแรกๆที่เรายังมีเวลามีทุนไม่มากในการพัฒนาพันธุ์ดังนั้น ก็ ต้องเลือกพัฒนาพันธุ์ที่ จะไปต่อยอดได้มากที่สุดนะครับ สำหรับวันนี้ คง พอกันไว้แค่นี้ก่อน วันหน้ามาพบกันใหม่กับคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้เรื่องข้าวสีแดงนะครับนี่ข้าวเหนียวสีแดงเราพอกันแค่นี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ